หลาย ๆ คนนะฮะในวงการบันเทิงของเราก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับ เช่นเดียวกันกับสาวคนนี้ครับโบกี้ไลอ้อนครับเป็นหนึ่งคนนะฮะที่เป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ
และเธอไม่ได้เป็นแค่โรคเดียวครับ เพราะว่าเธอเนี่ยมีหลายโรคเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวิตกกังวล panic ตื่นตระหนกนะฮะ perfectionist นะครับแล้วก็ยังมีความรักที่แบบสมบูรณ์แบบนะฮะแต่ทั้งหมดเนี้ยผมบอกได้คำเดียวว่าโรคทั้งหลายที่เธอเป็น เธอปรับเปลี่ยนมาเป็นเรื่องราวของเนื้อหาเพลงนะฮะเธอปรั่บเอาเรื่องชีวิตจริงของเธอแต่งออกมาเป็นเพลงครับตีความหมายออกมาได้แบบซึ้งกินใจแล้วก็โดนใจแฟนเพลงทุกๆคนเป็นประสบการณ์ตรงจากตัวเธอเลยแหละครับ
ใช
เราครองแชมป์ในทุกโรครู้สึกภูมิใจมากๆนะคะ ที่มีวันนี้ แต่เรารู้สึกว่าโรคที่มันกวนใจเราที่สุดน่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับย้ำคิดย้ำทำของเราอะไรเงี้ยรักษามาตลอดนี่รักษามา 5 ปีแล้วไม่ได้อยากเอาโรคซึมเศร้ามาอ้างว่าแบบฉันเป็นโรคซึมเศร้าฉันอยากตายฉันอยากนู่นอย่างนี้คือรู้สึกว่าอยากทำตัวเองให้ดีขึ้นในแต่ละวันมากกว่าเพราะว่าถ้าอยู่ไปแล้วไม่มีความสุขจะอยู่ไปทำไม สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือโบสามารถเอาความทุกข์ของโบเอามารีไซเคิลด้วยการเอามาแต่งเพลงค่ะเพราะฉะนั้นคนก็เลยบอกว่าเราเป็นเจ้าแม่เพลงเศร้าแต่จริงๆเราไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะแต่ว่าเราแค่ชอบจดความทุกข์ล่าสุดก็อัปเดตกับคุณหมอคุณหมอก็แจ้งว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยแทบจะไม่เห็นแหละไม่ค่อยเป็นก็คือจะเป็นบ้างเพราะด้วยความที่เป็นคนแบบมี character ไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วก็จะมีบ้างที่แบบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าการบ้านของเราคือเราต้องไปทำยังไงให้พอรู้สึกแบบนี้แล้วอะเราต้องทำยังไงให้หลุดพ้นจากมันเร็วที่สุด
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างต้องบอกว่าโรคซึมเศร้ามีหลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายการรักษานะคะแต่หนึ่งสิ่งที่คนที่เป็นโรคซึมเศร้าต้องการนั่นก็คือความเข้าใจนั่นเองคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับเราควรจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะแล้วถ้าเกิดใครเป็นก็ควรจะรีบปรึกษาแพทย์ละกันนะครับคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ
ค่ะ